มีนะมีข่าวมาเหมือนกันบางที
มีจริงครับจริงครับแต่จริงอันเรื่องนี้จริง
นี่แหละฮะ เรื่องจริงใช่ไหม
โดนฟ้องร้องด้วย
มันก็นั่นแหละนี่แหละบางทีดังนั้นน่ะที่อาตมาบอกว่าให้รู้สาเหตุก่อนอ่าแล้วคนไข้เรามั่นใจก่อนแล้วยินยอมคนไข้ยินยอมเราถึงจะทำ
อืม
บางทีคนไข้ยินยอมแล้วเราก็ไม่มั่นใจโอ้โหอาการนี้เราก็ต้องไปเอ็กซเรย์ก่อนให้เขาไปหาหมอก่อนให้หมอวิพากษ์วิจารณ์ดูกันถ้าไม่งั้นหมอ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 บอกว่าอ๋อนี่กระดูกร้าวกระดูกเคลื่อนกระดูกแตกอ่าอาตมาเคยเล่าให้ฟังไว้แล้วมีคนลาวมาจากลาวอ่ารู้ว่าโอ้ยอาจารย์อยู่เชียงใหม่อะเดี๋ยวผมจะเข้าไปกราบอ่าอาตมามาสมมติอาตมามาวันที่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามวันนี้แต่เขามาเมืองไทยประมาณวันที่สิบหกสิบเขาจะเข้ามาจะเข้ามา คิดถึงเอาไปปวดตรงนี้ปวดนี้จะเข้ามาไม่เข้ามาสักที พอเย็นวันนั้นน่ะว่าพรุ่งนี้จะเข้ามาหาเนี่ยเย็นวันนั้นโทรมาอาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ตำหนักไหมอยู่เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาตรงนี้ทำอะไรตกบันไดอ่าล้มบันไดแบบว่าลงขั้นแล้วนึกว่าเหยียบถึงพื้นแล้วไม่ถึงพื้นเหลือสองขั้นลงไปปั๊บเอาสะโพกเนี่ยเอาสะโพกไปกระแทกนะสะโพกข้อสะโพกกระแทก โอ้โห เพื่อนแกไปพักบ้านเพื่อนที่เชียงใหม่ เสร็จแล้วเพื่อนแกก็มาส่ง มาส่งนี่ไม่ใช่ว่าเดินลงมานะคือว่าล้อเก้าอี้ล้อที่อะไรนะเข็นน่ะเอาใส่หลังรถมาด้วยอ่าเก้าอี้นะไม่ใช่รถเข็นนะเป็นเก้าอี้ที่มันเนี่ยที่เหมือนกับอ่าคุณหุ่นหน้านั่งนะเอาใส่เก้าอี้มาแล้วเข็นเข้ามา
ครับ วินแชร์ วินแชร์
โอ้ยอาตมาว่าไหวแล้วก็ก็ร้องอกร้องอวยนะที่โทรมาก็ร้องโอ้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 ขยับไม่ได้ เอ๊ะเข้ามาแล้วแต่มาก็เกาหัวแล้วเอ้ยอันนี้มันอาการนี่ สาหัสสากันเหมือนกันนะอาตมาว่าไหวไหมเนี่ยอาตมาเวลานอนจะพลิกจะอะไรก็โอ๊ยโอ๊ยยกขานี่ก็โอ๊ยโอ๊ยละ พออาตมาเขาว่าเนี่ยอาจารย์มันขำมันติดตรงเนี้ยติดตรงเนี้ยคนไข้นี่อยากจะให้เราทำ แต่อาตมาก็ไม่กล้าทำนะแต่ดูอาการมันรู้สึกว่า มันเหมือนกับต้องมีกระดูกร้าวกระดูกหักกระดูกอะไรเพราะว่ามันเพิ่งล้มมาสดๆนะประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ไม่ไปหาหมอมั่นใจอาตมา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 อาตมาก็ลองทำบูโดให้ดึงนิ้วดึงมือดึงเท้าเขย่าโอ้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ ทำยังไงก็ น่าจะไม่ไหวอาตมาเลยไม่มั่นใจเพราะว่าอาตมาพอพอดึงอะไรเสร็จให้ลุกอยู่มันก็เบาอยู่แต่ว่ามันพอลงน้ำหนักปุ๊บเนี่ยมันแป๊บมันออกแรงไม่ได้อาตมาฟันธงแล้วว่าอันนี้ถ้าไม่ล้าวก็หักไม่ล้าวก็หักอาตมาเลยก็บอกว่าอาตมายังไม่กล้าทำไม่กล้าดึงแรง วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคุณไปโรงพยาบาลไปที่เอ็กซเรย์ดูก่อนว่ามีกระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวไหมถ้าไม่มีอะไรอาตมาถึงจะทำได้เต็มที่ตอนนี้อาตมาไม่มั่นใจที่ไหนเราก็ เดาเดาเดาใจว่ามันน่าจะต้องหักต้องร้าวแล้วเช้าไปก็ไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลปุ๊บแอดมินได้เลยคืออะไรกระดูกมันร้าวโอ้อาตมาโชคดีไปถ้าอาตมาจัดตรงนั้นนะเดี๋ยวเขาว่าอาตมาทำกระดูกเขาหักแล้วซวยเลย นี่แหละบางไหนที่ไม่มั่นใจเนี่ยเราก็ให้เขาไปเช็คเอ็กซเรย์พอพอเอ็กซเรย์ปุ๊บสรุปแล้วต้องผ่าหรือต้องเปลี่ยนหรือว่าไงมันต้องเปลี่ยนสะโพกเลยอ่าชื่อคุณต้งอยู่ที่เวียงจันทร์เดี๋ยวรอบนี้อาจจะไปแวะเยี่ยมกันตอนนี้ได้ข่าวเมื่อวานโทรมาโทรไป ล้มอีกละโอ้โหเนี่ยคนไม่รู้เป็นวิบากกรรมเลยนะยิ่งคนอายุสูงๆเนี่ยล้มแล้วล้มอีกเนี่ยยิ่งหนักเลยนะ หนักเลยอ่ะมีอะไรให้ถามบ้าง เดี๋ยวอาตมาว่าไอ้บูโดนี่เราเราซ้อมท่านี้เสร็จเสร็จแล้วก็เราไปสอนกันข้างในดีกว่านะ
ครับร้อนแล้วครับอาจารย์
วันนี้แดดมันร้อนแล้วนะดีไหม
หรือไม่ก็ขยับเตียงไปทางนี้ครับ
อ่า อ่าฮะ
หรือจะขยับเตียงมานี่ครับ
เอาไม่เป็นไรหรือว่าจะเอาสอนตรงนี้ให้จบแล้วรอดปฏิบัติเลย
ไปนู่นเลย
แล้วแต่พระอาจารย์
ไปนู่นเลยค่ะ
นะ
แล้วแต่
ไปนู่นไปนู่นมีเตียง
อ่ะก็ได้อ่ะก็ได้ได้ขยับขยับเตียงมาข้างหน้าหน่อยอ่ะไปตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปฏิบัติ